ชั่น
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เอ่อเราได้แถลงการนะครับ เปิดตัว INNO พลัดถิ่นนะครับ วันนี้เราก็มานั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
ต้อง
นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่ปุณ
อยู่ที่นวมินทร์ซิตี้อเวนิวนะครับถนน
ครับ
เกษตรแต่ว่ามี
เกษตรนวมินทร์
ครับ
หรือประเสริฐมนูกิจนี่เอง
อยู่ตรง
บัณฑิตบำรุงธรรม
วะอยู่ทำเลยไปพี่
อยู่ตรงตะเข็บชายแดนนะครับ ระหว่าง
ฝั่งกับน้ำ
ครับ แผ่นดินกับน้ำ
คือ
กับแผ่นน้ำนะครับ
ข้างหลังนี่น้ำมาแล้วนะครับ ครับ
ถ้าเราเป็นหมู่บ้านเสนานิคมนะครับ
ครับผม
ที่ตอนนี้กำลังมีข่าวว่าน้ำท่วมอยู่นะครับ
ได้ครับ
กำลังอินเทรนกับเขาอยู่ตอนนี้
จะเห็น ถูก
ใช่ครับ
มียูนิมอกวิ่งไปวิ่งมาอยู่ฮะ
เนี่ยครับ สถานีสำหรับรถนะครับ ของพี่ทหารที่มาช่วยเรานะครับนี่ครับได้รูปมาแล้ว วันนี้มีพี่หนึ่งมานั่งอยู่ด้วย
ครับ
นะครับ ก็ครบ <coughs> ครบองค์
คชาติอุส
<laughs> ครบองค์ประชุมนะครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ
ครับ
มาชวนคุยกันระหว่างช่วงที่พวกเรานะครับ ยังไม่สามารถจะเข้าไปในสตูดิโอได้ คือถ้า
คือยังไม่สามารถเปิดทำการอย่างเป็นทางการได้
ใช่ ถ้าในความเป็นจริงถ้าสถานการณ์ปกตินะครับ วันนี้ชั่วโมงนี้นะครับ เราคงอยู่กันในห้องเรียนนะครับแล้วก็หลายๆคนก็คงจะนำเสนอโปรเจกต์ของตัวเองนะครับ
ห้องเรียนแล้วนะครับ
กันแล้วนะครับ ไม่ว่าชั้นปีหนึ่งปีสองปีสามคงจะได้เริ่มเรียนกันแล้ว
ถูก
แต่ว่าเอาละในในเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เราก็จะใช้ INNO พลัดถิ่นมาพูดคุยกันนะครับ
ช่องทางในการ
ใช่
สื่อสารซึ่งกันและกันนะเด็กๆ
ครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงแรกนะครับของ INNO พลัดถิ่นเนี่ยเราจะเรียกกันว่าช่วง
ตุ๋ย
ตอบ
ตุ๋ย
ต่อมติ๊ง
ตุ๋ยต่อมติ๊งนะครับ ตุ๋ยต่อมติ๊งเนี่ยก็คือการชวนนะครับทุกคนนะครับมาคิด
ตุ๋ย
คล้ายๆอย่างนั้นครับ
ชวนทุกคนมาต่อมครับอ้าวไม่ใช่ครับ
เออมาติ๊ง ตุ๋ยต่อมติ๊งก็คือการชวนทุกคนมาช่วยกันคิดนะครับ มาเปิดประเด็นแตกประเด็นพูดไปเรื่อยนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่อยเปื่อยไม่มีสาระนะครับ
ครับ
การติ๊งของเรา
อืม
นะครับจะติ๊งในรูปแบบที่แตกต่างนะครับ
ถูก
เหมือนกับที่หลายๆคนเคยบอกว่าถ้าไม่เคยลองตุ๋ยก็ให้
ติ๊งไม่ได้
<laughs> ติ๊งไม่ได้ ก็ให้ลองดู
ก็ไม่ ก็ไม่คือลองตุ๋ยก็ไม่อาจจะติ๊งในทางกลับกลับกันได้
จะ เราต้องคิดในมุมใหม่นะครับ เหมือนกับเรา
อ่า
มาตุ๋ยกัน ตุ๋ยต่อมติ๊งกันนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้ในฐานะที่เราอยู่ในพื้นที่ประสบภัยแล้วนะครับ จะ
และในสถานการณ์วิกฤตด้วย
ใช่
เพราะงั้นเราจะสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่ครับแต่พี่วิกฤตได้เป็นโอกาสนะครับ
ได้ พลิกวิกฤตให้เป็นวิกฤต
วิกฤต เราจะมาชวนคุยกันเรื่องน้ำท่วม
ใครว่าดีกว่าฝนแล้ง
ไม่ใช่
อ๋อ
น้ำท่วมให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
คุณคิด
อืม
ใช่ เพราะว่าเราฟังข่าว เราอ่าน Facebook เราอ่านเม้นต์ คือทุกคนก็บ่น
อืม
เบื่อ
อืม
เครียดเหนื่อย
อืม
เซ็ง
อืม
นะครับ แต่ผมเชื่อว่าในเรื่องเลวร้ายเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่มันดีๆอยู่
อ้าวผมผมเห็นนะ
อืม
อย่างใน Facebook เนี่ยมันมีมันทำให้กระตุ้นต่อมติ๊งเราจริงๆนะเพราะว่าผมเคยเห็นกลุ่มคนไทยทำอะไรก็เท่
ครับ เออ ใช่ อันนี้กำลังดัง
อ่าทำเจ็ตสกีเองอื
เจ็ตสกี
ม
อืม
อะไรเงี้ย
ขน ขนรถ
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 รถออกมาโดยใช้โฟม
อ่า อ่า
โดยใช้โฟมเห็นไหมครับใช้
ใช้ยางนะ
หรือ
ยางหนุน
รถกระบะที่เอาถังสองร้อยลิตรมาข้างๆเป็นตัวพยุงแล้วก็
เออ ใช่
แล่นไปได้ในน้ำอะไรอย่างนี้โอ้โหมันมัน
ใช่ เนี่ยผม ผมว่าในแง่ ในแง่ เอ่อ แง่ร้ายก็จะต้องมีประเด็นดีๆอยู่นะครับ
มีแง่ดีอยู่ อืม
ทีนี้ก็จะมาชวนคุยกัน
ครับ
ว่ามันมีอะไรบ้าง บ้านพี่หนึ่งอยู่แถวไหนฮะเนี่ย
เอ่อ อยู่แถวนี้ใกล้ ๆ ครับ
ใกล้ๆนะครับ
ไม่ไกลเท่าไร ซึ่งกำลังรอน้องน้ำอยู่ แต่ในขณะเดียวกันผมม
ลาดพร้าว
ี บางคนน่ะ
อืม
แค่คืบเท่านั้น อีกนิดเดียว นี่เรามาฟังเขาก่อนดีกว่าว่า
ไอ้
ก่อนที่จะท่วม
อ้าวผมผม
เป็นยังไงบ้าง
<laughs> อื
พี่หนึ่งนี่ยังอยู่ไกลนะครับ
ม ครับ
คนที่ใกล้สุดนี่นี่นะครับ อยู่ไปถัดไปอีกซอยหนึ่ง
มาแล้วนะครับน้ำน้ำมาหาผมแล้ว
พี่ปุณคิดคิดเห็นเยี่ยงไรกับน้ำ
ครับ อ่ะอืม
ทั้งก่อนน้ำท่วมทั้งก่อน
ท่านออก ท่านออกยามหาเสนาปุน
เออ ทั้งก่อนและหลัง
จริงๆแล้วตอนตอนตอนก่อนน้ำจะมานี้รู้สึก
ครับ
ลุ้นนะ
อืม
ลุ้นเครียดเยี่ยวเหนียวเลย
ครับ
ว่าเฮ้ยจะมาไม่มาจะยังไงวะ
เครียด
ครับ
เฮ้ยจะนู่นจะนี่
มาก
ครับ
อืม
จะเก็บอะไรหรือไม่เก็บอะไร
จะขนอะไร
แล้วเตรียมตัว
กั้น
เนี่ย
ไงวะ
กระสอบทรายหรือไม่กั้นกระสอบทราย
เออ
พอมาจริงๆก็ช่างมันอะ
ปล่อย
คือคือก็ไปช่วยหลายหลายบ้านหลายคนนะนะฮะก็ไปดูหลายหลายที่
ครับ เออใช่
ก็พบว่าโอ้โหบางที่นี่ซีลอย่างดีกันทุกอย่างเลย
ครับ
แล้ว
มันมาในที่ที่เรานึกไม่ถึง
ใช่
ใช่
เออก็อ่ะเราจะให้ทำยังไงวะก็เรานึกไม่ถึง
ใช่ ใช่
อืม
นะผมก็เลยตอนนี้ก็เลยทำใจ
พี่ปุณนี่ก็ไปช่วยเหลือมาหลายท้องที่
หลายหลายที่
นะครับ เวลาที่ตอนนี้นะครับ
อือฮึ
มั่นใจว่าลึกๆก็คงคิดอยู่ในใจนะครับว่าจะมีใครมาช่วยกูบ้างไหม
อืม
นะครับ
เพราะเดี๋ยวสักพักผมจะติดเกาะแล้ว
ใช่ครับ ก็จะเริ่มจะลำเลิกบุญคุณนะครับกับคนที่เคยไปช่วยใครไว้นะ
อ่า
เริ่มนึกถึงกรรมบุญ
ครับ ใช่ นี่ผมสัมผัสได้ถึงความคิดของของพี่ปุณนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเตรียมตัวว่าไงบ้างครับ
นะครับ
ได้ข่าวว่าทำนวัตกรรมเกี่ยวกับบังเกอร์เอาไว้
คือคือตอนนี้ผม ผมเตรียมตัวตัวเตรียมตัวอย่างหนึ่งก็คือว่า แบ่งเป็นสาม step ดีกว่า
ครับ
เออ
step แรกเนี่ยเป็นบังเกอร์ทางด้านจิตใจ
ฮะ อ๋อสำคัญบังเกอร์ทาง
อืม
อืม
ด้านจิตใจ
เอาเอาหนังสือพระมาทำเป็นบังเกอร์
ครับ
ไม่ใช่ <laughs> บังเกอร์ทางด้านจิตใจคือว่าถ้าผมไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
อืม
เออ
คนที่บ้านก็จะแบบ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมถึง
ไม่มีการเตรียมพร้อม
เออประมาท
มัน จะไปอธิบายให้เขาฟังเหรอว่าน้ำมันมาจากทุกที่ไม่ได้
ใช่
ก็เลยเอากระสอบทรายมาเรียงไว้ชั้นหนึ่ง
เรียงพอเป็นพิธี
อืม
อ่า เหมือนเหมือนกับว่ากูเตรียมนะ
อ๋อ
อ่า แต่รู้รู้ถ้าเข้าก็เข้า
มันเข้าอยู่แล้ว
แล้วอันดับที่สอง
ครับ
เอาสิ่งสำคัญเนี่ย
ครับ
ขึ้นชั้นสองให้หมด
เช่น
เมีย
หนังสือโป๊
หนังสือเอฟ เอส เอ็ม
<laughs>
Maxim
เอาขึ้นก่อน
Mix เอาขึ้นไปทั้งหมด
เอาขึ้นก่อนไปอยู่ให้พ้นน้ำ
พวกหนังสือเรียน textbook ขนมันเล่มใหญ่
เอาไว้ข้างล่าง
เออเอาไว้ข้างล่าง
หนักหมดเอาไว้ข้างล่าง
เอาไว้ข้างล่างนะครับ
แล้วภรรยาเนี่ยครับ
ข้างมัน อ่า ถีบถีบลงบันไดมา ตั้งแต่เรื่อง
ของสำคัญเอาไว้ข้างบน
ของสำคัญเอาไว้ข้างบน
ใช่ครับ
ฮะ
step สาม
step step ที่สามเนี่ย
ครับ
หาทางหนีทีไล่
อืม
สำหรับผมนี่หาทางหนีทีไล่คือ ตอนนี้ผมมีจักรยาน
ที่บุญมีจักรยานนะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นพาหนะหนึ่งที่ออกมาได้แม้น้ำจะท่วม
อืมใช่เพราะเมื่อกี้พี่บุญก็ปั่นออกมา
ใช่ตอนนี้ก็ปั่นออกมา
นะครับ
แม้น้ำจะลึกสองเมตรเราก็ออกมาได้
อ่าหาทางหนีทีไล่
ครับ
หาทางไล่คนที่บ้านออกไปก่อน
ไม่ใช่ทาง
แล้วก็เอาเด็กเข้ามาใหม่
อ่า
ไม่ใช่
มาติดน้ำอยู่ด้วยกัน เฮ้ย
ทางหนีทีไล่คือจะไปอยู่ที่ไหนยังไงจะ
อ่า ยังไงเตรียมเสบียงพอไหมกันจะมาจะจะเออ
พาหนะจะเป็นยังไงนะครับ
อะไรอย่างนี้
ก็มีจักรยานนะครับแต่ขามาเข็นมาเข็นมาเดินมาง่ายกว่าไหมฮะพี่
ครับ ง่ายกว่าครับ ไม่หนักด้วย
แต่ที่ในฐานะที่เราอยู่ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เนี่ยนะครับในมุมมองของเหล่าดีไซเนอร์นักออกแบบที่อยู่อาศัยเราควรจะเป็นยังไงพี่ชั่วโมงนี้แล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้ทุกคนต้องมานั่งคิดกันใหม่แล้ว
อืม
สิ่งที่เราอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผังเมืองบ้านเรือนเนี่ย
ครับ
มันไปขวางทางน้องน้ำเขาไหม
อ๋อต้องต้องให้เกียรติเขาแล้วชั่วโมงนี้
เออแต่ถ้าเราจะต้องอยู่กับเขาเราจะทำตัวยังไง
เออ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เออไอไอเดียหนึ่งเห็นอาจารย์ตองบอกว่ามีคนมาคิดใช่ไหมฮะว่าเขาเหมือนกับว่าน้ำท่วมอย่างเงี้ย
ถูก
ฮะ
ที่บอกเด็กข้างบ้านไอ้ปื๊ดอย่างเงี้ยยกอย่าง
ใช่ไม่ใช่น้องน้องข้างบ้านบอกน้ำท่วมไม่เห็นไม่เห็นยากเลย
ไงฮะ
เอาเอาผงวุ้นเทใส่
ผมว่าอิมพีเรียล
น้ำ ผงวุ้นอิมพีเรียลเนี่ย
อิมพีเรียล
น้ำท่วมมาใช่ไหมครับน้ำผมผมมีผมแว่วๆได้ยินเขาตะโกนคุยกับแม่เขาว่า
อืม
ไม่เห็นยากเลยแม่น้ำท่วมมาแม่เราเออเอาระดมแมคโครมาขุดขุดหลุมขนาดใหญ่แล้วก็ผันน้ำมา
ครับ
ผันน้ำมาให้ลงให้ลงหลุมนะครับพอลงหลุมเต็มปุ๊บให้ละลายผงวุ้น
ครับ ครับ อ่า
เทใส่พอแข็งปั๊บทำช้อนยักษ์ตักขึ้นวางบนรถเทรลเลอร์เอาไปเก็บ
โอ้โห
เอาไปกิน
เอาไปกิน
แช่เย็น
แล้วหน้าแล้งเอามาละลาย
อ่า
เอาไปใช้
ในนั้นก็จะมีกู้ภัยกำลังอุ้มคุณยาย
ในนั้นก็จะมี
อืมมีตะเข้
ติดติดมากับผงวุ้นด้วยมีจระเข้
จะมี จระเข้กินแมมบ้าอยู่
มีงูกินแมมบ้าอยู่นะ
ศพ
กินแมมบ้าอยู่
ศพหมาตายแมวตาย
เพราะฉะนั้น ก่อนจะ
ถุงอี้แทนคุณ
ก่อนจะโรยผงวุ้นให้ดูให้ละเอียดด้วยนะครับว่า
ถุงยางชีพ
ครับ
มีพี่หน่วยกู้ภัยมาด้วยหรือเปล่าให้ เต้นเราไป
ไม่ถ้าติดที่หน่วยกู้ภัยให้ให้แซะออก
ให้แซะออกมาให้เป็นรูปอาจจะแหว่งไม่เป็นไร
สตรัคเจอร์ไว้
ขอบไม่
โอเค
หน่อย
ขอบไม่สวยไม่เป็นไรแต่เอาเขาออกมาก่อน
อืม
เพราะแข็งแล้วจะเอาออกมายากไอเดียเด็กๆแบบนี้นะครับ
ถูก ใช่ เอ้ามีมีมีเด็กข้างบ้านผมก็มี
เอ้าเหรอครับพี่
ก็แม่ห้ามเล่นตัวดูดน้ำ
เออใช่
เพราะว่าเพราะว่าตัวดูดน้ำพอโยนไปแล้วมันพองเกิดเกิด
ไอตัวดูด
เขากลัวเขากลัวติดคอ
เกิดกลืนเข้าไปแล้วมันมันพอ
ใช่ ใช่ใช่ตัวดูด
ก็ถามแม่ว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่เอาตัวดูดน้ำเนี่ยเยอะๆแล้วไปโยน
เออ
มันก็ได้บวม <laughs> มันก็ช่วยดูดน้ำให้เออว่ะเฮ้ย
ว่ามันบวมพอมันบวม ใช่ มันพอมันบวมปุ๊บมัน
ผมไม่คิดเลยว่า
มันก็จะไปขวางทางน้ำได้
ใช่ไปขวางทางน้ำได้
เราเลือกตัวที่เป็นจระเข้ จระเข้
<laughs> จะขวางคลองได้
ขวางคลองได้
อ่ะถูกถูก
เราเลือกจระเข้จระเข้สองตัว
อ่า
แล้วพอมันขวางปุ๊บให้มันขี่กัน
แต่อย่าแต่อย่าเป็นเสือนะฮะเพราะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะฮะ
นะครับ เสือสองตัวขยายอยู่ในลำน้ำเดียวกันไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
เลือกจระเข้นะครับแล้วให้มัน interlock กันขวางไว้นะครับแต่ตอนหย่อนไปตอนตัวเล็กๆให้ใช้เบ็ด
อ่า อืม
เบ็ดตกไปพอเริ่มขยายปุ๊บให้เอามาล็อกกัน
อ่า
นะครับ
เฮ้ยผมผมเข้าวิชาการมั้งเนี่ยวิชาการ
ให้ระวัง ครับเออยังไงยังไงเนี่ย
สองคนนี้แบบไร้สาระว่ะ
ครับ